ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกคลิปนะวันนี้เรามาอยู่กันที่นะครับผมอันนี้มันเป็นอะไรนะ เครื่องดูดฝุ่นจิ๋วนะราคาหกสิบเก้าบาทนะผมผมสั่งมาสองอย่างนะสั่งไม้ไม้ลอยมาด้วยมาให้ลูกสาวนะเดี๋ยวเอาไม้ดูนะ นะครับผมนี่นี่ไงไม้นะครับผมเป็นไม้เป็นรุ่นโมเดล เค หนึ่งสอง นะผมนี่นะ เออ ข้างในกล่องก็จะมีไม้แล้วก็มีเนี่ยมี มีคู่มือ แล้วก็มีสาย นี่นะ นะผมนี่ก็ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูอีกทีนะแต่ว่านี่มันเป็น Type C เห็นไหม อันนี้ด้วยนะ นี่รุ่น เค หนึ่งสอง นะ แบบนี้นะเออมันมีไฟนะ แบบนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ นี่นะครับผมเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีนะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูเจ้าเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม โอ้โหห่อแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ สองชั้นเลยนะ แพ็คมาสองชั้นเลยนะผมไม่รู้จะเป็นหน้าตาแบบแบบไหนนะ อืม อ่านะผมโอ้โหกล่องมันบุบไปหน่อยนะนี่ นี่สภาพกล่องนะเป็นเล็กแบบนี้นะ two in one เนี่ยรุ่น วาย ที เอ็ม สองศูนย์สามเจ็ด นะ two in one <coughs> Vacuum Cleaner Portable Mini Home and Car นะ นี่นะครับผมมีฟังก์ชันนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะผม มี Type C Charging นะ หกพันห้าร้อย รอบ Strong Sucker นะต่อ นาทีนะ Wireless Design นะมี Mute Operation ใช้ลำโพงได้ด้วยนะ ก็มีปุ่มกดอะไรแบบนี้นะเออเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะ อ่าข้างในก็ นะผม อ่ามันก็จะมีนี่เป็นเป็นเป็นหัวที่ว่าใช้ ใช้ในช่องเล็กๆนะเออผมจะเอามาดูไอ้นี่นะ นี่คู่มือ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นหัวหรือเปล่า อันนี้เป็นหัวแบบใหญ่นะ อันนี้ล่ะอ๋ออันนี้จะเป็นต่อแบบนี้อ่าแบบนี้ อันนี้เป็นหัวแปรงขัดขัดแล้วก็ดูดนะเอออันนี้ไม่ต้องขัดแล้วก็ดูดเลย นะผม อ่านี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้ หัวกรองนะครับผมตัวกรอง นี่ส่วนตัวเครื่องนะครับ นี่ส่วนตัวเครื่องนี่นะครับผม โอ้เครื่องแรงมากนะครับผมนี่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม นี่นะครับอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหเครื่องแรงมากนะเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมดู ดูกล่องก่อนนะเขาทำยังไงวะ เอ่อ แบบนี้หรือเปล่าอืม อ่าใช่นะครับแบบนี้นะ แบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อใช่นะครับผมนี่เห็นไหม โอ้โหดูได้ โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่าว่าว่าผมจะดูดอะไรนะ อ่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเอามาดูดอะไรนะ ก็นี่เลยนะผมผมจะเอามาดูดแอร์นะผมนี่ไงไหม มันมีฝุ่นนะ ครับผมเรามาดูแอร์กันนะครับผมนี่ไม่ฝุ่นเยอะมากเลยลองดูนะ โอ้แรงมากครับผม นี่ครับผมที่ฝุ่น โอ้โห จะได้ โอ้โหนะครับผมนี่โอ้โหดูจะได้นะฝั่งนู้นนะ อือหือใช้ได้เลยนะครับผม เยี่ยมมากนะโอเคนะผมก็โอเคนะผมเออ ใช้งานได้อยู่นะเออประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็เป็น อ่าเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วนะครับผมราคาหกสิบเก้าบาทก็ใช้ได้อยู่นะราคาถูกนะครับผม ก็ลองไปหาซื้อได้นะครับผม สั่งมาใน TikTok Shopping นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ